น้ำทับทิมเราเอามาเผื่อครับเราเอามาเผื่อครับไม่ต้องห่วงครับ ถ้าท่านใดได้ไม่พอถือถ้วยน้ำชาอยู่ได้นะครับถ้วยน้ำชานะครับถือไว้ ตอนนี้โต๊ะที่อยู่ด้านล่างมีท่านใดยังไม่ได้ยังไม่ได้น้ำทับทิมไหมครับ อ่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ช่วยดูยกมือไว้เลยนะครับเราจะก้าวไปสู่ หกพันห้าร้อย ล้านด้วยกันในปีนี้
สาม
สาม สอง หนึ่งใช่
ใช่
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 ใช่โย อ้าวชนแก้วที่โต๊ะของท่านได้เลยครับ ใช่ ใช่ ใช่
ใช่ใช่ใช่
ครับผมขอบพระคุณทุกท่านนะครับ เดี๋ยวตอนนี้คุณหมอทั้งสามท่านจะยังอยู่ด้านบนเวทีนะครับ เดี๋ยวทั้งสามท่านจะมอบโชคให้กับท่านนักธุรกิจคนละหนึ่งรางวัลนะครับใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับได้ Pocket Money ติดตัวไปนะครับ หนึ่งหมื่น บาทสามรางวัลครับ
คุณหมอจะจับ คุณหมอต้อยจะจับท่านแรกนะครับรางวัลแรก แล้วก็คุณหมอตั้มแล้วก็คุณหมอบวยนะครับเอาละครับทุกๆท่านจะจับคนละหนึ่งครับ อ่าเอาละครับผมขออนุญาตเอาจากที่คุณหมอตั้มอาจารย์เอดเอาจากที่คุณหมอบวยนะครับแล้วก็เดี๋ยวของคุณหมอต้อย
อ่า อ่าจากคุณหมอบวยก่อนนะครับนักธุรกิจนี้มาจากศูนย์ธุรกิจ ภาค
ภาคไหนครับ
ภาคเหนือครับ จังหวัดนี้มีพระธาตุด้วย
มีพระธาตุ
มีพระธาตุครับ
ที่ที่เหนือมีหลายจังหวัดนะ
แล้วเขามีช้างด้วย
เอามีช้างด้วย
และเขาชอบแซวว่าจังหวัดนี้หนาวมาก
อ๋อ
จังหวัดอะไรครับ ลำปางนะครับ
ลำปาง
คุณหมอชอบพูดถึงม้าลำปางนะครับว่าเป็นเมืองรถม้าคุณเกษราและคุณอลงกรณ์ทาวังลาดครับพาราไดซ์จากลำปางครับ
ลำดับต่อไปครับจังหวัดมาจากศูนย์ธุรกิจศูนย์ธุรกิจนี้เป็นศูนย์ที่มี ทะเลครับ
ทะเลนี่มันมี
มีหลายภาค
หลายภาคมากนะ
หมอตั้มบอกว่ามีหอยด้วย ศูนย์ธุรกิจ สุราษฎร์ธานีครับ ได้แก่ท่านผู้บริหารระดับพาราไดซ์คุณเครือวันและคุณภูนสุขทองเอียดครับ และรางวัลจากคุณหมอต้อยอีกหนึ่งท่านนะครับ ศูนย์ธุรกิจ มาจากภาคไหนดีครับ ภาคกลางครับ ศูนย์ธุรกิจแม่กลอง คุณสิริกรดีโดยค้าและคุณกิติกรทองอุปการครับ
เชิญเลยครับ
ปรบมือดังๆให้เพื่อนของเราด้วยนะครับ
ครับผมยินดีด้วยนะครับ งานยังไม่จบนะครับต้องขอเรียนว่าเดี๋ยวเชิญท่านนั่งอยู่ประจำที่สักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวคุณหมอต้อยจะกล่าวอะไรกับท่านนักธุรกิจทุกท่านสักเล็กน้อยนะครับ เชิญท่านที่สามครับ
และ แหมได้หมื่นหนึ่งหมื่นบาทกลับบ้านไปเลยนะครับ
ยินดีด้วยนะครับและในท้ายที่สุดของงานนี้นะครับอยากจะเรียนเชิญคุณหมอได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยกับท่านนักธุรกิจที่ได้รับรางวัลอันทรงคุณค่าในวันนี้ทุกท่านนะครับเรียนเชิญครับ
ค่ะก็หมอก็คิดว่าวันนี้เป็นวันเป็นความทรงจำที่เป็นภาคภูมิใจและก็เป็นความทรงจำที่หมอเองหมอมีความรู้สึกประทับใจด้วยนะคะที่ได้มีโอกาสได้พบกับหลายๆท่านใกล้ๆซึ่งบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เจอกันไม่มีโอกาสได้พูดกันและไม่มีโอกาสได้ยืนอยู่ด้วยกันใกล้ๆนะคะวันนี้ก็มีโอกาสได้มอบนะคะต้องเรียกว่ารางวัลเกียรติยศให้กับทุกท่านทุกคู่อย่างใกล้ชิดจริงๆนะคะ ประโยคนึงที่หมอพูดเสมอก็คือหมอสัญญากับทุกท่านมา สิบเจ็ด ปีแล้วนะคะว่าหมอจะทำให้ทุกท่านได้มีโอกาสสร้างในสิ่งที่ตัวท่านเองเป็นเจ้าของ และหมอก็สัญญาจะทำให้ทุกท่านได้เป็นเจ้าของในสิ่งที่ท่านสร้างนะคะ และหมอก็คิดว่าทุกวันทุกเวลาหมอคิดอย่างนั้นและหมอทำเช่นนั้นจริงๆก็ขอให้ทุกท่านรักษากิจการของทุกท่านให้เจริญก้าวหน้ามั่นคงเป็นกิจการที่เติบใหญ่เป็นกิจการที่นำแสงสว่างและความสำเร็จไปให้กับคนอีกมากมายนะคะแล้วหมอก็จะอยู่ตรงนี้พวกเราที่เป็นผู้บริหารหมอตั้มหมอบวยหมอนนายแล้วก็ทุกๆท่านก็จะทำหน้าที่ของเราในการดูแลบริษัทแม่ให้สามารถที่จะสนับสนุนทุกท่านให้เติบโตและก้าวไปไกลๆยิ่งยิ่งขึ้นและหมอก็หวังอย่างยิ่งว่าหมอจะมีโอกาสเห็นทุกท่านมีบริษัทของตัวเองที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นทุกวันใช่ไหมคะใช่ไหมคะไม่ใช่แค่ปีนี้แต่เป็นตลอดไปค่ะขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะและขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับ และก็งานในค่ำคืนนี้นะครับก็คงจะเสร็จสิ้นลงแต่เพียงเท่านี้นะครับในนามของบริษัทขออวยพรให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกๆคนและพบกันใหม่กับการรับรางวัล Unilevel Award ปีหน้านะครับสวัสดีทุกท่านครับ